ตอนนี้เที่ยง 24 นาทีนะฮะ วันที่ 18 ธันวา 65 นะฮะ ผมอยู่ หน้าราชภัฏบ้านสมเด็จกับหน้าราชภัฏธนบุรีนะฮะ มาส่ง คุณแอมนีรนุชนะฮะ มาสอบ อะไรนะ ภาคขอกรมประชาสัมพันธ์นะครับ รถติดมากมายนะฮะฝั่งธน ใช่ไหมนี่ราชภัฏธนบุรีมั้ง วุ่นวายกันน่าดูเลย บ่ายโมง 24นะฮะ ชั่วโมงหนึ่งหลังจากขับรถพยายามหาที่จอด หลังจากส่งแอมนะฮะ ผม ไปจอดที่บิ๊กซี อิสรภาพแล้วไม่มีที่จอดนะฮะ เลยลองขับมา iconsiam ดูก็ไม่ง่ายนะฮะ ที่จอดรถที่นี่ไม่ง่าย แต่ในห้างก็ ใช้ได้นะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวลองถ่ายให้ดูนะครับ
มีตั้งแต่ที่ วันเกิดของมีเรื่องของให้เลย เกิดที่3ก็ได้ 3ก็ได้ 20 บาทก็ได้30ก็ได้30ก็ได้ครับ หมายเลขนะครับมีเลข3ด้วยครับมี2ด้วยครับมี3ด้วยครับ หมายเลขครับเขาจะมี ประชากรไหม ถูกไหมจริงเหรอเดือนไหน ธันวาคมเขาบอกคนเกิดธันวาคมนี้น่าจะดีนะครับ อ๋อใช่ไหมมาเดี๋ยวต้อง 113นะฮะ
บ่ายโมงกว่านะครับ อยู่หน้า iconsiam ไม่รู้หน้าหรือหลังนะ ด้าน iconsiam ที่ติดกับแม่น้ำแล้วกัน อันนี้เป็นอาคารของ NT นะฮะ ก็มีท่าเรือรับส่งลูกค้า นี่โอเรนเต็ลไม่แน่ใจว่าคืออะไร แล้วโรงแรมเชอราตันนะฮะ เลยไปไกลๆนู่นมีกรมเจ้าท่าด้วย ต่อกันที่นิตยาเหมือนเดิมนะครับ